อยู่แล้วเพราะบอยคุณไป
มันกลางมันกลางมันกลางมัน
ถ้าเขาลงมา มันก็มันจะยุ่งเราจะไม่ได้คุยกันแบบนี้นะ
แบบปล่อยเลยหนูชวนเป็นหกหกแสนเจ็ดมาขอเฉยๆมาขอจากจากครั้งแรกเฉยๆหัวหน้าได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่าหัวหน้ากลุ่มผอได้กี่เปอร์เซ็นต์แบ่งมาเลยแบ่งมาเลยบอเจ้าคือละล้านหนึ่งเจ้าต้องปล่อยเก้าล้านแล้วทำงานบ้าน
รับแล้ว รับแล้ว
คนคนนี้ตื่นคนนี้
พลอยพลอย
อ้อยวะตื่นแล้วโอ้โหคนนี้ตื่นแล้วใช่ไหมลูก อืม
น้องเป็นน้องพลอยมันเป็นน้องพลอย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขออนุญาตขออนุญาต อะไรน้องงอยอะไร
น้องสาวมาจากไหนเนี่ยน้องพลอย
จะ สาววันหวยเตย
นอนห้องไหน อันนี้นี่ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
โอ้ยเย็น
นี่เป็นอะไรนี่เป็นอะไรไหนไหนยายดูก่อนนี่เป็นอะไรนี่นี่ โอ้ยเป่าเป่าเป่า เป็นอะไรลูก
อ๋อไปไปดูจะไปดูตั๊กแตน
พี่เพชร
ไหนเพชรตั๊กแตนอยู่ตรงไหนลูก
โอ้โห
โอ้ยไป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 หนูจะไปดูตั๊กแตน
ดูตะกแตนก่อนนะหอมก่อนหอมนิดเดียวหอมหน่อยนิดเดียว
เพชรมา โอ้ตั๊กแตนเพชร
ยายแตนยายแตน
ตั๊กแตนอืม
ไปดูที่ไปดูที่มึงมันโดดขึ้นเทั้งบ้านบ่
เอา ไหนไหนรัดอยู่ตรงไหนป้ารัดตั๊กแตนอยู่ตรงไหนจ๊ะ
กระโดดมานี่
โอ้กระโดดไปข้างบนมันเข้าข้างในจ้ะอ๋อจะไป ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน เห็นไหมเห็นไหมเราจะทำให้สวยนี่
เอามาอยู่น้ำหลานแล้ว
อืม
ไหนลูก
อืมเอาเอาทุทุใจยายทวดก่อน
เอาจุจ้า
โอ้ทรายใช่หมา
จุจ้า
หมาดอกดอกเอาทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
จุจ้าก่อนลูกจุจ้าเอาปูเอาปูเอาจุจ้าจุจ้า
โอ้ยสิหาตะกแตนอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูตะกแตนก่อน
ที่ตะกแตนอยู่ตรงนั้น
นั่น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 
เจ๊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 。